ครับดูโดนแล้วสำหรับการติดตั้งครับ ต้องรอมันก่อนเดี๋ยว อ๋อสวยอะ สำหรับในที่นี้คือให้ใส่ serial number ด้วยนะครับเพื่อเป็นเวอร์ชันเต็มครับ เดี๋ยวดรอปนะครับ ในที่นี้ผมจบ serial number ทิ้งก่อนนะครับ แม่งเอ้ย ในที่นี้คือ copy ครับ แล้วก็คำสั่ง สั่ง control C ครับ แล้วที่ถัดไปครับ เอาใส่วะ ชี้ลงเลย อ้าวทำไมอ่ะ
ทำอะไรครับ
เป็นเกมมั้งทำได้ กูเด่นน้องนีโร่ไหม ได้อะหนังโบโหสุดแล้ว <laughs> จะเอาแบบเขียนในใส่แผ่นเรือ สนใจใช่ไหมช่องยังไงนะ <laughs>
จัดไป
เดี๋ยวให้ใส่
ได้เปลี่ยนกันไหมอ่ะส่งทางอีเมลได้ไหม
ส่งได้เหรอหนึ่งจิขึ้นอยู่นะ
ก็โหลดได้แหละ
มันส่งมันส่งได้เหรอส่งอีเมลอยู่หรอ
ได้แหละแหมเพื่อนข้าส่งหนังโป๊ผ่านผ่านอีเมลให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเลย
ส่งยังไง ถ้าส่งมันเฟซบุ๊กมันได้อยู่ไหม
ไม่ได้ ส่งผ่านอีเมลเลยเว้ย วงการเลขเปลี่ยนหนังเลขเปลี่ยนอาวุธ
ฮะ
ไม่จะเป็นหนังโป๊ เพื่ออาวุธชีวภาพ ใส่ได้ไหม
เขาเอาไปกี่โมงเดินเที่ยวเดี๋ยว
กระเป๋า เรื่องอะไรจะซื้อมาปีรัญญา
อะไรนะ
ปีรัญญาซื้อมา
แกซื้อมานานแล้วเหรอของแก
ไม่รู้ไหน เราจะซื้อ Air Force One มันดูแล้วเว้ย
ไม่ซื้อ
เอออยากได้เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อสามแถมหนึ่ง
ซื้อหนังโป๊ด้วย
สามเรื่องที่จะซื้อคือ Avenger เว้ย Safe Safe House แล้วก็อะไรอีกวะมันมันอ่ะ Contraband อย่าซื้อนะถ้าซื้อถ้ามีแล้ว
เออ ไม่เคยดูไม่มันเหรอเออแกไม่มัน
ไม่มันเลย ถ้ามีในโน้ตบุ๊กเอาไหมเดี๋ยวให้ส่ง
ไม่เอาเอาก็ได้เดี๋ยวให้แกกลับมาอีกรอบกันนะ
ส่งความเร็วมาให้
ส่งได้เหรอ
ได้ไม่ได้เหรอ
ไฟหนักไอหูไงเนาะ ไม่เอามาตอนนั้นวะ มันจบยังไงล่ะน้องตัวแดงไงคนทบน
ไม่สนุก
ตายยังไงตัว
หนังประสาท
ทำไมพูดมากเหรอ
หนังไม่สนุกอะ
พูดมากเหรอ
พูดมากไม่มีอะไรเลย เอาเป็นว่าตรงข้ามกับ Shooter อ่ะ
เฮ้ยเดียวกันใช่
คนเดียวกันที่เรา Shooter แต่ Shooter มันสุด
เออนี่มันดันไหนชั่น
ยังมียังมีด้วยไว้เดี๋ยวข้าหาไม่ดู
เรื่องไง
Shooter อ่ะยังได้เก็บสะสมไว้
ไม่อยากดูอ่ะเบื่อ
ข้าชอบสะสมไว้หนังมันๆเว้ยสนุก
ทำขายเหรอหนังนี้ <laughs> เรื่องไง
เรื่องอะไร เปิดดิ ไหนอ่ะหนังโป๊แกไม่มีเลย
เดี๋ยวก็ไม่ได้ดู
ก็เปิดเลยเนี่ย
เฮ้ยไปไหน
อัดวิดีโอเลย
กูอัดคลิปสอนลงนีโรจะอัดลงยูทูบเดี๋ยว โรด้วยโรด้วยปิดคอมก่อน อุ้ยหัวสิวกู